สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมคนอีสานฮักถิ่นนะครับผม เนื่องจากผมบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนครับพี่น้อง เนื่องจากมันยากการยากงานหลายอย่างครับผม มื้อนี้ออกมาเล่นท่งนานะครับผม บรรยากาศยามแลงครับ หว่านข้าวหัวแต่แล้วครับพุ้นครับ หว่านข้าวหัวแต่แล้วเด้อครับพุ้น ก็เลยยากการยากงาน บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนครับ บ่ได้ออกหากิน บ่ได้ไปไสเลยครับผม ยากแต่นำไฮ่นำนา แล้วก็ช่วงนี้ผมก็ติดงานครับ ได้ไปสมัครงานไว้ก็มีงานเฮ็ด มีเงินใช้ก็อยู่ตามประสาครับ ครับผม มื้อนี้ผมก็บ่มีหยัง ผมก็สิมาเบิ่งวิถีคน พามาเบิ่งชีวิตประจำวันของผมนะครับ งานอดิเรกหรือว่างานประจำของผม บ่มีหยังหรอกครับ ผมสิพามาเบิ่งครับผม นอนอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม นอนเฝ้ารถผมก็อยู่นี่ รถอีแต๊ก เสื้อผ้าในบางส่วนครับผม บรรยากาศแลงๆ งามๆ ครับผมพี่น้อง เพื่อนๆ เบิ่ง ผู้ใดอยู่ในกรุงเทพฯ ได้เห็นบ่ครับ ที่อยู่ตามทุ่งนา สางผมก็จ้างแมคโครมาขุดไว้ครับผม เฮ็ดเป็นสาง หม่องนั่นก็คอกเป็ดผม เป็ดผมกำลังสิใหญ่แล้วครับผม เดี๋ยวผมพาสิไปเบิ่งใกล้ๆ สิให้อาหารมัน สงสัยหิวแล้ว มันค่ำแล้วครับ กลับมานาก็ขาดบ่ได้ครับผม เจ้า CZ ของผมมานำคือเก่าครับ อันนั้นเป็นกล้องวัดระยะ เฮ้ย น้ำมันกันสนิมทาปืนบ่ได้เก็บตัวนี้ แมกกาซีนเสียเด้นี่ ผมใส่หัวระเบิดครับ ยามนอนเฝ้าไฮ่เฝ้านายามคืน ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเป็ดน้อยครับ มื้อนี้บ่มีคลิปหยังครับผม ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งซื่อๆ ครับ เดี๋ยวผม ครับผม ออกมาแล้วครับพุ้นนะครับ เห็นผมกำลังสิตักข้าวไปเกียมันย่างออกมาเลยครับผม นี่ครับ กำลังเป็นตาฮัก กำลังนั่นครับผม เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้เป็นหมู่ครับผม หมู่ยามนอนนาฮะ พอได้เฝ้าได้หยัง พอได้เลี้ยงไว้ถ้าเป็นหมู่เป็นนั่นล่ะครับ บรรยากาศยามแลงงามๆ นะครับผม ช่วงนี้สุขภาพ พากันดูแลสุขภาพด้วยครับ โอ้ย วิถีคนนอนนาเลี้ยงเป็ดก็แค่นี้แหละครับ แต่ว่าผมก็มีอาชีพของผมนะครับ บ่แม่นว่าบ่มีอาชีพ อาหารเป็ดผม ลักเข้าผาย เข้าว่านบ่หมด เอาเกียเป็ดเลย <laughs> มา มาพี่ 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 เห็นเกียบ เห็นกำลังสิให้อาหาร บ่ได้แล่นนำเลย เออ เดี๋ยวถ่าก่อนแป๊บนึง นี่ครับ สงสัยหิวแล้วมั้ง แล่นนำก้นเลย นี่เป็นหัวอาหารครับ ผมเลี้ยงหัวอาหาร มา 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 ได้แล้วครับ สงสัยหิวครับผม มาพี่ มาพี่ มาแม่ ปิ๊บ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  มาแล้ว มาแล้ว มา ปิ๊บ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  มา มากินในคอกสิ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนครับ เอา พี่ เอากิน นี่แหละครับ มีหมู่ ผมก็มีหมู่เป็นเป็ดนี่แหละครับ อยู่นำ ค่อย อยู่กับเป็ดดีกว่าครับผม <laughs> แม่นบ่ครับ นี่ครับ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาเลยครับผม อยู่กลางทุ่งนานะครับ นี่ก็เป็นป่ากล้วยผมปลูกไว้ ช่วงนี้สิเริ่มปลูกบักฮุ่งนะครับ หม่องแก่คันแท้ปลูกบักฮุ่ง ข่าตะไคร้ลงแล้วครับ เดี๋ยวหน้าฝนคงสิได้งามกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวครับ วิถีคนนอนนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ บ่มีหยังหรอกครับผม เพื่อนๆ นี่ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับผม เนื่องจากบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนครับ บ่แม่นมีแต่ผมเด้ครับ ที่มานอนอยู่ไฮ่อยู่นา หรือว่ามาเฮ็ดอิหยังอยู่นา พวกแม่ป้าก็อยู่ฝั่งพุ้นครับ ข้ามเถียงนาเถียงนี้ไปก็เพิ่นปลูกบักถั่วขาย นี่ของยายหมานก็ปลูกผักขายนะครับ พวกบักพริกบักหยังมีหมดเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างๆ ผมนี่ครับ นี่ล่ะเถียงนาผมก็ ที่นอนผมก็มีนะครับ แต่ว่าผมเก็บไว้ข้างบน ในบางส่วน ที่สำคัญนี่ ผมต้องมาเฝ้าเป็ดซุมื้อครับผม ต้องมาเฝ้าซุมื้อเลย เพราะว่าขี้ขโมยหลายขนาด มันมาจอบลักของคนเนี่ย พวกมัน ผมจักสิว่าจั่งใด ก็เว้าไปก็สิมาจ่มหยังให้ฟังอีกละ นี่เป็นผักกระถินนะ ผมฟันไว้มันแตกไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง มันฟันนี่มันสิแตกออกไหม มันสิยอดอ่อนมันสิออกมาครับผม เอ้า กินบ่ นี่ครับ นอนนาเลี้ยงเป็ดครับผม ชีวิตแบบบ้านๆ ของ แต่ว่าผมก็มีอาชีพนะครับ มีงานประจำผม ครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม คนชมยังมีคือเก่าบ่น้อ ช่วงเฮ็ดคลิปแต่โดนแล้วบ่ค่อยลงคลิปครับผม ครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ งามแท้น้อบรรยากาศ